เจริญสัมมัปปธาน 4 เพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ ภิกขุทั้งหลายโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการเหล่านี้5ประการเป็นอย่างไร คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพัตตปรามาส กามฉันทะพยาบาท ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการ ภิกขุทั้งหลายสัมมัปปธาน 4อันภิกขุพึงเจริญเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไป เพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลายสัมมัปปธาน 4เป็นอย่างไร คือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมยังความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปรารภความเพียรประคองจิตตั้งจิตไว้ เพื่อให้บาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมยังความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปรารภความเพียรประคองจิต ตั้งจิตไว้ เพื่อละบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมยังความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปรารภความเพียรประคองจิต ตั้งจิตไว้ เพื่อให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมยังความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปรารภความเพียรประคองจิต ตั้งจิตไว้ เพื่อความตั้งอยู่ความไม่เลือนหายความมียิ่งยิ่งขึ้นไปความไพบูลย์ความเจริญความบริบูรณ์แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ภิกขุทั้งหลายสัมมัปปธาน 4เหล่านี้อันภิกขุพึงเจริญเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไป เพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการแล